อ้าวต่อกันนะครับกับ StarCraft สอง Wings of Liberty ในเนื้อเรื่องระดับยากสุด Brutal นะครับของตัว Wings of Liberty เนาะเนื้อเรื่องแคมเปญของ
There's the first rip field Valerian talked about.
Terran นะครับ มาถึงตอนที่ ยี่สิบละหายช่วงไป
The battle cruisers should be able to survive long enough to destroy the generator, but only if they concentrate their fire.
นาน ด่านนี้ก็ จริงๆหาเวลามาฝึกยากนะครับ พอดีเล่นหลายเกมเนาะ โอเคกลับมาแล้วนะครับผมอัปเกรดเป็น
Got it.
ฐานของเราสามารถซ่อมตัวเองได้นะครับถ้าเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซ่อม ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
Oh, really?
เท่านั้นนะหลังจากนั้น เอส ซี วี ซ่อมนะครับอีกอันหนึ่งก็จะเป็น Reactor เนาะ
Acknowledged.
ที่จะทำให้ Reactor กับ Tech Lab ที่เป็น Add-on อยู่ในอันเดียวกันเลยอันนี้ผมสรุปคร่าวๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียจังหวะเสียเวลาด่านนี้เนี่ยจะว่าด้วยเรื่องของการกำจัดฐาน
Yes, Commander.
วัตถุโบราณเซลนากานะครับแต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยเราเคลียร์จุดลงจอดก่อนด้วย Battle Cruiser เนาะเป็น unit ที่ unit ใหม่นะครับในด่านนี้นะซึ่งผมก็จะใช้ unit ใหม่ตัวนี้แหละในการจบเกมด่านนี้นะครับ แล้วก็ด่านนี้มีความพิเศษก็คือเจ้าเนี่ยครับ Leach Field Generator เนาะเป็นสนามพลัง Leach Field นะครับสามารถลด damage ทีมของเราวีละสามครับใครก็ตามที่ไม่มี Energy ใครก็ตามที่ไม่ใช่ Protoss เนาะจะเข้าเลือดไปเรื่อยๆเลยถ้าอยู่ในวง barrier นะครับ
What do you think, sir?
หลักๆก็ ทำลายตัวเครื่องปั่นไฟแค่นี้ก็จบนะครับพอเราเคลียร์จุดลงจอดได้ก็เป็นการเอาฐานมาลงนะฮะ
Quick smash and grab? More than a couple of battle cruisers.
ฐานมาลงปุ๊บก็เหมือนเดิมนะครับ เอส ซี วี เก็บแร่ ตั้งคีย์ลัดแล้วก็ปั๊ม เอส ซี วี ลงมิว อ่าระหว่างนี้
Well?
ให้ Battle Cruiser ไปไล่เคลียร์ map นะครับเพราะว่ามันจะมีอยู่ แถวๆ นี้แหละ
We'll be lucky to find any normal resources here.
นะครับ แล้วก็ เอสซี
But centuries of asteroid impacts have scattered mineral fragments and crystallized Vespene all over the wreck.
วี มาหนึ่งนะครับ แบ่งสาม เอส ซีวี แบ่งเก็บเอส ซี วี มาหนึ่งไล่เก็บซากที่เหลือนะครับเพราะว่า คอร์เนอร์ไล่บอกแล้ว
All right, we'll scout around and see what we can pick up.
เราจะลอง สอดแนมดูรอบๆดู ว่าจะเก็บอะไรได้บ้าง แถวนี้มีแล้วก็แถวตรงนั้น แล้วกลับมาระหว่างนี้ จะลง reactor Tech Lab Tech Reactor ตัวนี้ Tech Reactor นะ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ปิดบ้านไปด้วย มาแหลกมา โอเค Factory มา แล้วก็ขอสักสอง เอส ซี วี ลง Armory ครับ โอเคช่วยกันสร้าง จะได้เร็วๆระหว่างนี้เคลียร์เรียบร้อยเก็บ เสร็จเรียบร้อยครับ
Patching you through.
อ่าแล้วก็ เดี๋ยว ให้รอ เอส ซี วี เข้าบ้านก่อนให้ เอส ซี วี มาถึงปุ๊บ ลงเป็นสามบังเกอร์ครับเอาไว้กันบ้านเนาะเดี๋ยวมันจะ Protoss จะตกมาเรื่อยๆนะครับ โอเค
Oh, really?
ระหว่างนี้ สามตัวนี้
En route.
รอเฝ้าบ้านก่อนแล้วก็รอ reactor เสร็จแล้วเดี๋ยวจะลงสอง Battle Cruiser นะครับจะเป็นการ spam Battle Cruiser รัวๆนะจะพยายามนะฮะอย่าพยายามขยขัดช่วงเนาะเพราะว่ายิ่งปล่อยไว้นานมันก็เหมือนจะยิ่งยากขึ้นน่ะ
Complete.
ระหว่างนี้ลง supply block หน่อยดีกว่า supply depot นะครับ supply depot ให้เสร็จแล้วก็ command center ไปเลย อ่ะเดี๋ยว ใจเย็นๆมีความได้แล้วแต่ว่าไม่พอ รอข้างล่างเสร็จนะครับ โอเคผมรอลงสอง Battle Cruiser เนี่ยแต่ว่าตอนนี้แร่ <laughs> มีอาการเหมือนเก็บแร่ไม่ทันนะครับผมจะสร้าง เอส ซี วี ช่วยเก็บแร่เนี่ยแค่ยี่สิบนะ ตัว
Not enough minerals.
แล้วก็เดี๋ยวต้องรีบ spam marine นะครับ แต่ว่านั่นแหละ
S C V ready.
อีกสอง
What's going on?
แปด ยี่สิบโอเค
Job. What's going on?
แต่ว่าตอนนี้แร่ไม่มีแล้วนะครับ
Yeah, yeah.
อ่า โอเค ตรงอีกหนึ่งบังเกอร์ เดี๋ยวผมจะเอา marine ไล่เข้าให้เต็มนะครับนั่นแหละ แล้วก็สอง battle cruiser เดี๋ยวต้องรอให้มันเป็นห้าก่อนนะฮะ ตอนนี้มีแค่สาม
S C V ready.
ยี่สิบแล้วพอนะฮะ เพราะเดี๋ยวตอนแรกตอนนี้จะเก็บไวมากเลย อ่า แล้วเราก็จะรอหนึ่ง Medivac ซ้อนไป ครับ เพื่อที่จะเอาให้เขากดย้ายไปขยาย expand จุดที่สองเนาะ ด่านนี้ทั้ง map นะครับ จะมีจุดแรกแค่สองจุดเองเนาะ มีทรัพยากรทรัพยากรค่อนข้างจำกัดนะครับ บริหารค่อนข้าง แล้วแบบ Battle Cruiser มัน ใช้
Base is under attack.
ตังค์เยอะมากอะสี่ร้อย mineral มั้งแล้วก็สามร้อย cash นะครับ เรียกได้ว่าถ้าพังหนึ่งคันนี่ร้องไห้เลยนะ ฉะนั้นเราจะต้อง safe มากๆนะครับ เอส ซี วี โดนยิงนะ พยายามอย่าให้พังสักคันจะดีมาก เพื่อความเร็วในการผ่านด่านและโอกาสที่สูงขึ้นนะครับในการผ่านนะ โอเค อ่า วอลพิก อ่า โอเค ที่บ้านเรียบร้อย ลง command center ครับ แล้ว marine มา จะเอาสี่ marine unit ปัดเข้าไปนะครับ โอเค มาแล้วห้า battle cruiser เจ้านี่ใกล้เสร็จพอดี รอไปครับ อัพต่อเลย
Upgrade complete.
All right, boys. Hit him with the Yamato
battle cruiser ต่อเลย
Not enough minerals.
cannon.
สี่ร้อยไม่พอ
Couple of shots from that'll flatten anything.
Not enough minerals.
อืมมิวรอลง battle cruiser ต่อครับ
Not enough minerals.
โอเค แล้วก็ตอนนี้ Medivac มารอขนส่ง แล้ว เดี๋ยวมันจะหมดแล้วนะฮะ
Mineral field depleted.
ต้องรีบขยาย base แล้ว จังหวะจะได้พอดีกันนะ เอส ซี วี คันว่างช่วยกันซ่อม แล้วมารอกันนะครับ รอไล่ซ่อม อะไรอย่างนั้นว่าไป โอเค อ่ะ ต่อไปเป็นหน้าที่ของ Battle Cruiser ครับ
Yes, Commander.
เราจะให้เข้าเขาให้เข้า ให้เขาวิ่งวิ่งบินอ้อมบน เออ ตรงนี้แล้วก็ยิงตรงนั้นนะครับ เพราะจะมีเนี่ยฮะ มันจะเอากันหน้าบ้าน เดี๋ยวเราค่อย เคลียร์ โอเคผ่านละปล่อยมัน ตามสบาย เสร็จแล้วนะครับ มิวลง ก็ยกฐานรอเลย ไม่ อ่า มาสักห้าตัวพอดีเลย
Mineral field depleted.
โอเค ก็ให้เขารอไป ฮะ ขึ้นรอเลย จะให้เขาไปรอแล้ว เรียบร้อยนะ อ่า หลักๆเนี่ยจะเป็นการเร่งเก็บเจ้าเครื่องปั่นไฟตัวนี้ก่อนนะครับ Refuel Generator ก่อน อ่า อยากให้มันสร้าง นั่นแหละ ตัวนี้
We are running low on minerals at this location.
mineral ใกล้หมดแล้วนะครับ จะมีการแจ้งเตือนแล้ว
Additional mineral supplies
เฮ้ย ระวังนะเราจะไม่เสียใครไปนะเฟ้ย ไม่ว่ายังไง ใครเลือดส้ม
Base is under attack. Mineral field depleted.
โอเค
Our S C Vs are under attack.
ได้อยู่นะ ครับ เอส ซี วี โดน ว่ะ เอส ซี วีพัง
Mineral field depleted.
Carrier นะครับ ตรง carrier ล่อล่อหน้าแล้ว
Well, what is it?
อ่า ใจเย็นเพื่อน
Yes, Commander.
จัดเต็มเนียว อย่าให้พังอีกนะอย่างถึกอะ โอเคเรียบร้อยแล้วก็ ยิง
Force laid in.
อ่าตอนนี้จะมีภารกิจเสริมอีกอันนึงนะครับบอกว่ามีเหมือนเป็นพวกนักโทษที่ เป็น
You hailed?
ฝั่งอ่าฝั่งโปรตอสนี่แหละ เขาโดนจับอยู่ครับเราไปช่วยให้เขาไปช่วยเราได้เป็นพวก Dark Templar หายตัวตลอดเวลานะเอามา ขัดจังหวะนะครับเอามาเป็นช่วยผ่านด่านได้เหมือนกันใช้ได้ค่อนข้างดีนะ
Take it slow.
จะต้องไล่ช่วยให้ครบเลยนะครับตั้งใจจะทำไว้ละ
Acknowledged.
โอเคตอนนี้เดี๋ยวเรา เคลียร์ตรงนี้แล้วก็รีบกลับบ้านดีกว่า
Yes.
อ่ามาฮะ
Insufficient Vespene gas.
แล้วก็ที่บ้านเรียบร้อยแล้วเนาะ
Mineral field depleted.
หมดพอดี คนว่างงานขึ้น
Upgrade complete.
ไปรอเลย อ่า command center ลงครับ
Talk to me.
Medivac ที่เหลือรอไม่แกอยู่นี่
Ready for
Well?
เดี๋ยวผมจะให้เข้ามาซ่อม
Oh, what is it?
ใช่ครับ
Life flight's here.
อ่าเอาไปที่ cruiser ไปซ่อมแล้วก็ Medivac ไล่ เก็บจะมีซ่อนอยู่ตามมุมบนต่างๆนะ
Let's go.
ครับ
In the pipe, five by five.
ก็จะเอาเอส ซี วี ไล่เก็บเนี่ยผ่าน Medivac
Loud and clear.
อ่าฮะ
Acknowledged.
อ่า มีตรง นี้อีกหนึ่ง
On my way.
ไปไล่เก็บ
Go ahead. Yeah, yeah.
Picking up or dropping off?
อ่าเดี๋ยวแค่เดียวพอรีบขึ้นแล้วก็รีบ ไป
Now what?
In the rear with the gear.
Wait.
Big job, huh?
เก็บตรงนั้นแล้วก็มาลงตรงนี้
Ready for pickup?
แล้วก็ ตรงนั้น
Bad news.
แบ่งสาม
Big job.
ปึ๊บเก็บแร่ด้านหลัง
Where?
โอเคสแปมมิล แป๊บเดียวหมดนะ ครับ
Now what?
แล้วหลังจากที่ซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยต้องรีบมารอตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันจะมา
Patching you
บุกตรงนี้เมื่อไหร่นะไอ้พวกโปรตอส
Squadron en route.
มันจะเริ่มส่งคนมาบุกแล้ว
Well?
โอเค อ่าแล้วก็ Medivac ว่างงานไปรับเซตที่สองมา
Picking up or dropping off?
โอเค
Who called in the fleet?
เอามาอีก
Insufficient Vespene gas.
up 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 up
Insufficient Vespene gas.
เดี๋ยวขออีกหนึ่ง คัน
Additional supply depots required.
up อย่าพึ่ง ตอนนี้ขาดแก๊สนะครับ อ่าผมจะเหลือ
What is it?
เอส ซี วี ไว้ที่นี่สักสองตัวเนาะ ที่เหลือจะเอาไปใช้นะฮะ
Waiting on you. Inbound.
โอเค เฮ้ยอะไรเนี่ยมาแล้วน่ะดีนี่เนี่ยเรามี battle cruiser มากันทันครับ โอเค ก็ออกระยะไว้ก่อนแป๊บหนึ่งเพื่อน
Yes, Commander.
Base is under attack.
Whatever that.
อ่ามี supply block ไง ไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ สร้างได้ ประมาณนี้ ก็ช่วยกันเก็บมิว
Not enough energy.
เก็บไปไว้อ่าแก๊สแก๊สแก๊ส อ่ะเอาไม่นะ โอเค
Yep.
แบ่งสอง
You're the boss.
แบ่งสอง แบ่ง หนึ่งโอเค
Go ahead.
เป็นอันเสร็จพิธีครับแล้วก็ที่ เหลือ
Oh, really?
มี เอส ซี วี ว่างงานไหม
Yes, Commander.
มีหนึ่ง
In the rear with the gear.
ไปกดแรกไป
Talk to me.
มีแบบตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับรอไป
What is it?
แล้วก็ข้างล่างผมจะให้ Dark Templar ผม จะเอา Battle Cruiser ที่เหลือเนาะ
Yes, sir. In the
เห็นไหมครับมา
Yes, Commander.
เป็นแปดละ
Well?
ต่อเนื่องฮะ
Insufficient Vespene gas.
เพราะว่าตอนนี้เราขาดแคลนแก๊สหนักมากสองร้อยห้าสิบรอไป
Insufficient Vespene gas.
จะให้มันจะมีแก๊สให้เก็บเยอะอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวได้ช่วยนักโทษเพราะว่านักโทษเขาหายตัวเนาะเขาวิ่งเก็บได้สบายๆแล้วก็วิ่งเข้าไปในโล่ได้
Acknowledged.
เลย
En route.
ในตัว barrier ครับ
Bet.
อ่ะ ประมาณนั้นนะฮะ
What is it?
นี่ตรงนี้ก็มี เอส ซี วี มาตัวหนึ่ง
Huh?
เก็บให้หมดมันมีจำกัดมากๆนะครับ
Overtime.
ต้องใช้เยอะ
Patch.
โดยเฉพาะตอนที่เราซ่อมนะครับ
Roger.
โอเค
Our thanks, James Raynor.
เราไปเก็บตรงนั้นเลย ขอบคุณมากเลยนะเจมส์เรนอ
The Tal'Darim will pay for their treachery.
ชาวเดลีจะต้องชดใช้ กับสิ่งที่พวกมันกบฏกับเรา เรือมันซัก ออฟฟิใช่ ไพลอน เก็บแก๊สเรียบร้อย
Madness right.
เดี๋ยวนะ Battle Cruiser อัปเกรด damage ครับ ตรงนี้เคลียร์เต็มเต็ม ที่บ้านเรียบร้อยพร้อม เยี่ยม
You hailed?
ไปต่อเลยฮะ อ่า
Will do.
ขึ้นข้างบนกันดีกว่า นี่สแกนหน่อยนะครับ
Oh, really?
เพียบเลยระวัง High Templar นั่นไงเนี่ยมันปล่อยท่าไฟฟ้าเนี่ยโคตรแรงอ่ะ
Base is under attack.
แล้วมันจะออกระยะห่างแล้วมันจะปล่อย ชาร์จอันที่สองนะครับต้องรีบฆ่ามันก่อนที่มันจะปล่อยลูกที่สองเพราะว่ามันทำแป๊บเดียว
Vespene gas depleted.
damage เราหายเลือดเราหายหวบเลย เรียกได้ว่าเป็นตัวเปลืองตังค์นะนั่นน่ะมาอีกตัวละเอออย่าอย่า อย่าว่ามันปล่อยสองต่อพังหนึ่งเลย บ้าเอ้ย
Base is under attack.
ต้องรีบฆ่าครับ ใช่ดูดพลังงานมากดูดิแป๊บเดียวแดงทำ แดงทั้งทีมเรา ถอยถอย
We will join the hunt for the Tal'Darim.
เราจะมาร่วมการล่ากับทาวดาลี
In the rear with the gear.
เอา มาสามตัวเลยซ่อมครับอยู่ซ่อมตรงนี้พอผมว่าผมจะเข้าไปเคลียร์
Yep. What is it?
barrier ตัวนี้ก่อน ถอยก่อน
I'm on it.
โอ้ย นี่ดูมันทำกับเรา
Yes, Commander. Well?
โอเค เอ่ออันแก๊สตรงนี้พังแล้วเอามาซ่อม
Huh? Yo.
ซ่อมซ่อมซ่อมพังหมดเลย
It's your dime.
เนี่ยครับมันจะมันจะซ่อมตัวเองแล้วก็เหลือเลือดครึ่งหนึ่งนะฮะ จะไม่เกินนี้ละหลังจากนี้มันก็ ไปลุ้นเอานะครับอ่ามันจะซ่อมได้แค่ครึ่งเดียวนะ หมายถึงว่าตัวซ่อมอัตโนมัติที่ผมอัพมานะ
Who called in the fleet?
จะมีโดรนเล็กๆออกมาซ่อมมันเนาะเหมือนเป่าเป่าไฟให้ดับไม่ให้ไฟมันดับอะไรเงี้ย
Big job.
ประมาณนั้น
Oh, really?
Base is under attack.
เออ ปล่อยมัน โอเค เนี่ยครับจะมีโดรนเล็กๆออกมาช่วยซ่อมนะ โอเค อย่างน้อยพอดับไฟ ไม่ให้ไฟมันไหม้จนเลือดลดเองนะครับ
Patching you
อะไรอย่างนั้น
Who called in the fleet?
อ่าเรียบร้อยตรงนี้ปุ๊บผมจะต้องไล่ต่อแล้วอ่ะ
Nasperu Unatar.
เก็บเก็บเก็บ ล้อมันเชือด
I am intrigued.
ช่วยข้างบนก่อน
Well,
เราช่วยไปสองจุดแล้วนี่
Jaku,
นี่ตรงนี้อีก เอามา
I bet. Fear is an illusion.
ตั้งคีรัตไว้ครับ โอเค
I am but a
เริ่มส่งตัวบินมาอีกแล้ว
Yes, Commander.
น่ากลัวที่สุดก็ตัวบินนี่แหละซ่อมซ่อมซ่อม
Engage.
แล้วก็มาเผาฐานเรา ถ้าเป็น carrier เนี่ยแค่ยามาโตะสองนัดนะครับอ่าถ้าเป็น วอยเลเนี่ยยามาโตะนัดเดียวจบเลยนะแต่ว่าอย่างว่าแหละมันชาร์จค่อนข้างนานอ่ะ จริงๆผมว่าผมจะเก็บไว้เอาไปใช้กับเจ้าตัว Vault Artifact ตัวนี้เนาะภารกิจหลักคือทำลายเจ้าเนี่ยแหละ ภารกิจเสริมช่วยนักโทษนะครับแต่ว่าระหว่างทางเข้าไปนี่ก็ลำบากหน่อยเนาะเดี๋ยวมันจะมีแบบอะไรนะ mothership ด้วยอย่างเงี้ย น่ากลัวมาก โอเค Medivac Medivac เดี๋ยว
Picking up or dropping off. E T A one minute.
เขาไปเก็บข้างล่างต้องทำลาย barrier ต่อไป เนี่ยเป้าหมายต่อไปของผม
In the five, five by five.
Who called in the fleet?
ก็คือ barrier ตัวนี้นะฮะ เต็มหมด
What is it?
Insufficient Vespene gas.
แก๊สหมดอีกแล้วครับ
Upgrade complete.
อ่า up damage เสร็จหมดแล้ว
Insufficient Vespene gas.
ต่อไปจะเป็นเกราะนะครับร้อยห้าสิบ ไปไปไปฝาเข้าไป
Course laid in. You yes, Commander. En route.
ฝาเข้าไป ต่อไปเป็นเกราะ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 โอเค
Who called in the fleet?
ตอนนี้เราจะยิงแรงมากๆไม่ได้ cruiser หรอกป๊าบ carrier มา มาตกสองนัด จบ ถอยเลย นั่นแหละครับ ตัวไหนใกล้ตายจะต้องแบบรีบแยกออกนะฮะ อ่ะมีการแจ้งตอนนี้มันเอา mothership มาแล้ว ต้องระวังนะ ครับ
Neural field depleted.
โอเค ค่อยเคลียร์ไป รีบปิดการใช้งานนะไม่ให้มันสร้างนะฮะนี่มันจะพยายามสร้างอาคอนตายซะ กำลังจะหลอมร่างเลย โอเค เอ่อ Dark Templar มา ไล่เก็บของ เก็บแร่ ค่อยๆขยับเข้าไปนะฮะ carrier สอง เช็คเลือดด้วยนะตอนนี้เลือดเลือดเลือดทีมเราเริ่มเหลืองแล้วนะครับ อ่า ไวเลยครับ มีคันหนึ่งให้ตายครับร้อยสามสิบร้อยถอยถอย ถอยยาวๆเลย เออตายตายตาย พังพัง โอเค พังพังถอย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 
Engage.
อ่ารอซ่อม อ๋อมันไม่มีแมปนะครับ
Squadron en route.
เออโดนระเบิดมาสิบเหลือเหลือ สิบลำน่าจะระเบิดไปสองนะเมื่อกี้
Take it slow.
แย่แล้วประมาทไปหน่อย
Insufficient Vespene gas.
เราเข้าลึกไปหน่อย เอามา
Oh, really?
เอส ซี บี มา
Big job. Yes, Commander.
ซ่อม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 
Abandon ship.
Abandon ship ชิบหายแล้ว Colossus เอ้า เราจะไม่เสียใครไปอีก ซ่อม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 มันแพงไอ้บ้า
Insufficient Vespene gas.
อ่า โอเคเคลียร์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  อัปเกรดเกราะเร็วสองต่อไปสองสองห้านะครับ Dark Templar ไล่เก็บไป
Upgrade complete.
ระวัง
What would you ask of us?
ระวัง High Templar มี detector ไหมฮะ
I bask in the twilight.
ไม่มี ไม่มีก็ค่อยๆอ้อมเข้าไป เก็บ High Templar ก่อน
By the void.
เออนั่นแหละ
Khatum.
โอ้แถวนั้นมี detector ครับ เราเสียไปหนึ่งเราเสียไปสองแล้ว
I will comply.
ระวังระวัง ไวเลยบอกของขึ้นนะฮะ บุกกันอะ
Patching you through.
เฮ้ย เอส ซี วี ตาย เรียบเลยแล้วไม่มีใครซ่อมนะตอนนี้
What is it? Abandon ship.
ตอนนี้เหมือนไม่มีใครซ่อม
What's going on?
อ่ะ
In the rear.
You hailed?
โอเค ซ่อมก่อน เดี๋ยวมันจะนานนะครับ รอมันเพิ่มเอง
S C V ready.
อืม ที่บ้านได้แล้ว
Who called in the fleet?
แร่ใกล้ หมดแล้วครับเพราะว่ามันหมดแล้วหมดเลยจริงๆ อืม
Mineral field depleted.
S C V ready.
ซ่อมไป
Big job, huh?
Yes, Commander.
แล้วเดี๋ยวผมจะต้องต่อไปนะครับ จะไล่ช่วยข้างบนแล้วก็ไปข้างล่างนะ แต่ว่าขอซ่อมก่อน
Who called in the fleet?
เห็นไหมมันเต็มยากมากนะ มันถึกนะ
Oh, yes, Commander.
สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ประมาณสิบหก สิบ จริงๆสิบห้า สิบหกลำน่าจะพอแล้วแหละ
Insufficient Vespene gas.
แต่เราจะสร้างอีกถ้าเราได้แร่เพิ่ม ได้แก๊สเพิ่มนะครับ ตอนนี้ขาดแก๊ส แก๊สมีตรงนั้นค่อยว่า ข้างบน
Fear is
สแกน โอ้ย
Nasperu Unadar.
ไม่มีใครเห็นเนาะ
I am but a phantom.
เก็บนะโอเค
I am the blade of Shakuras.
เข้าไปทำลาย เลย ได้ไหม
I am but a phantom.
ไม่ได้ครับมันเหมือนจะอยู่ทางต่างระดับ ต้องเป็น
By
battle cruiser เท่านั้น ระวังระวัง
I am intrigued.
ตรงนี้ อัพได้แล้วเกราะเลย
Well?
โอเค
You seek our service.
เก็บให้หมดนะฮะ อ่า ตรงนั้นไม่มีแล้ว
I will comply.
ตรงนั้นเก็บลำบาก ก็จะถ้าเก็บตรงนั้นก็ต้องเก็บข้างบน อุ๊ยตกใจ
Jakul.
อันนี้ต้องเป็น cruiser เท่านั้นแหละครับ โอเค อ่า เอส ซี วี ระวัง เดี๋ยวมันจะต้องบุกมาอีกนะฮะ ผมมั่นใจ
You hailed?
สิบสี่แล้วอ่ะ สิบห้า สิบหกกำลังมา สิบเจ็ดอ่ะ โอ้สิบเจ็ดนี่ก็เยอะนะ จริงๆ ถ้าเราไม่เสียอีกได้อีกสองก็เป็นสิบแปด สิบเก้าเนี่ย ยี่สิบได้อยู่นะ
What is it?
เห็นอย่างนี้เยอะอยู่นะครับ แต่ว่ามันก็มี Battleship เหมือนกัน Battleship นี่ไง มาละ ผมจะพยายามไม่สู้กับมันนะเลี่ยงๆมันไว้ แล้วก็จะหาช่องว่างแล้วเข้าไปยามาโตะ cannon spam ใส่เลยนะฮะ ให้มันรื่มพังเลย
Who called in the fleet?
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวแบบรอบๆมันเยอะมากครับ ถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นมันจะ
Whatever that.
เราจะเสียหายทั้งหมดก่อน โอเค
Well, what is it?
เอาละครับ สิบเจ็ด
Patching.
ไปไหน
Roger.
โอเค ต่อไปจุดที่สามไปช่วยเหลือ จะทำภารกิจเสริมด้วยเนาะ
Acknowledged.
I bask.
สิบแปดมา
Mineral field depleted.
หมดแล้วแร่เริ่มหมด <laughs> แร่เริ่มหมดแล้วนะครับ
En route.
โอเคได้เวลาที่ผมจะต้องเข้ายาวๆแล้วแหละ
Okay.
รอเพื่อนๆแป๊บ
The darkness rides.
Dark Templar ก็ ระวังระวังไว้นะฮะ จริงๆว่าจะให้เขาเข้าไปต่อแหละแต่เสี่ยงมากเลย
Cartoon.
Mothership อยู่นั่น เฮ้ย
Clever.
Yes, Commander.
มาแล้วว่ะ นั่นไง โอเค นะครับ
Yes, sir.
Carrier bye bye
Mineral field depleted.
สามร้อยที่เหลือมันจะเก็บไว้ซ่อมเนาะเพราะว่า ไม่รู้เหมือนกัน
You hailed?
เราจะต้องเสียชีวิตแค่ไหนยังไงนะฮะเดี๋ยวต้องเข้าไปใน ม่านพลังแล้ว
I'm on it.
ให้ เอส ซี วี รอซ่อม เอส ซี วี พังดีกว่า อ่ะเดี๋ยวรอตรงนี้ซ่อมเสร็จผมจะเอา เอส ซี วี ตัวนี้มาซ่อมแล้วกันนะฮะ
Who called in the fleet?
Yes, sir.
รอตรงนี้ Dark Templar รอตรงนี้
What would you ask of us?
Oh, really?
จริง ช่วยข้างบน แล้วก็เดี๋ยวลงข้างล่างช่วยข้างล่างแล้วก็จะตัดขึ้นข้างบนนะครับไปเข้าภารกิจหลักเป็นอันจบเกมนะครับหวังว่า
Mineral field depleted.
My blades thirst for vengeance.
ไปวิ่งไป
Engage.
อ่าต่อไปตรงนี้
Take it slow.
เฮ้ย ตกใจหมด เอา ค่อยๆเคลียร์นะฮะ ปล่อยเลย มา bye bye เรียบร้อย
Acknowledge.
ก็ ค่อยๆเคลียร์ระวัง Mothership นะครับมันเหมือนมันจะแบบเนี่ยมันไปไหนไปไหนมาไหนมันจะหายตัวได้ด้วยนะรอบๆทั้งตึกทั้ง
En route. Okay.
unit นะครับ ลง มา
En route.
ตัวนี้
Abandon ship.
โอ้ย High Templar ว่ะ
You seek out
ไหวจะเคลียร์
Jakul in.
ไม่ไหวจะเคลียร์
Well?
Fear is an un-
Yes, Commander.
ยิงนี่ เอา Dark Templar มาเก็บ High Templar ก่อน Mothership เห็นว่ะ ไหวไหม
I bask in
อย่านะ นั่นไงว่าแล้ว เก็บมัน ระวังครับถอยถอยถอย
I am the blade.
เสียหายหลายแสนในบ้าเฮ้ย แล้วก็จุด ที่สี่นะครับต้องล่อ
Will do.
Mothership ให้มัน
The darkness.
เหลือห้าเลยต้องล่อ Mothership มันขึ้นข้างบนนะครับหรือว่าให้มันไปทางอื่นนะ
Patching you through.
ผมจะไม่ยุ่งกับมันเลย
Course laid in.
เดี๋ยวเราต้องเติมเลือดไปได้ไปได้ cruiser อีกรอบนึงนะ เรียบร้อยภารกิจเสริม
Truly you bring freedom to all, friend Raynor.
นั่นไงมันมาไล่เล่น เอ ซี วี ผมวะ
Jakku.
Well?
Mothership ใจเย็น
What's going on?
ๆมาซ่อมก่อนไหม
Yep. Roger.
เราตรงนี้ซ่อมให้หมดนะครับแล้วก็
What is it?
Vespene geyser exhausted.
สิบแปดลำนี้จะไปปิดเกมนะครับ
Squadron en route.
พอตอนนี้ภารกิจเสริมเสร็จหมดแล้วเดี๋ยวเราก็แค่เราจะไม่เข้าไปทางตรงนะ Mothership มันดักนะจะอ้อมๆเอา โอเค ซ่อมซ่อม ซ่อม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 
Whatever that means.
ที่บ้านอัปเกรดต้องอัพแล้วมั้งเนี่ยไม่ทันแล้ว เหลือเก็บไปซ่อมครับ ทุกอย่างก็ซาซาเงียบๆหมดแล้วทุกอย่างสูญสิ้นทุกสิ่ง
You hailed?
ซ่อมไป
I'm on it.
เลือดเยอะนะเรือ เป็น unit ที่ต้องดูแลเยี่ยงชีวิตนะอย่าเป็นไปได้อย่าพังอะไรอย่างเงี้ย แต่มันดีจริงนะ ถ้าเป็นแบบเล่นในโหมด versus เนี่ยมันจะขับไปยิงไปได้นะครับเป็น unit เดียวในเกมมั้งที่ขับไปยิงไปได้เนาะ อ่าแต่พอเป็นในตัวเนื้อเรื่องเนี่ยต้องหยุดยิงเหมือนเหมือนตัวอื่นนะครับ อ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งมันจะมียามาโตะ Cannon เนาะถ้าเป็นโหมด versus เนี่ยก็จะมี skill warp ได้ด้วยนะครับ warp ได้ในทุกที่ในทั่ว map เลยนะฮะ แต่แค่ cooldown ค่อนข้างนานนะ แค่แค่นั้นเองครับแต่ว่าพอมันเป็นในเรื่องเนี่ยเขาเอา skill warp ออกค่อนข้างโกงนะเพราะถ้ามัน warp ได้เนี่ยผมก็ warp เข้ามาแกนกลางพอ warp มาถึงปุ๊บก็ยามาโตะ Cannon spam ใส่นะจบเลย อะไรเงี้ย mothership กลับฐานแล้ววะแต่พัก ผมต้องเอาตัวรอดแล้ว
What would you ask of us?
เสร็จเนาะ
Oh, really?
ลงล่างครับ เราจะอ้อมๆมา
Take it slow.
ไปอ้อมๆไปเคลียร์ตรงนี้
Yes, Commander.
แล้วก็เดี๋ยวผมเอา
Nasperu Unagar.
Dark Templar ไปล่อ mothership ออกมา
I will.
เฮ้ย High Templar ระวัง
What would you ask of us?
มันมันเหมือนมันสร้างใหม่เรื่อยๆอ่ะ
Clever.
ใช่
Khatum. I am intrigued
ระวังนะ
by the void.
นั่นไง
Clever.
เราล่อให้มันใช้ไฟไฟฟ้าไปก่อนก็ดีเหมือนกัน
I am the blade of Shakuras.
mothership อยู่แถวนี้ใช่ไหม มันเหมือนเห็นน่ะ
Battle is upon us.
มันมาเนี่ย แย่แล้ว
I
โอ้ตายเรียบเลย Dark Templar
Oh, really?
เร็วเร็วเร็ว mothership จะมา โอเค carrier
Our S C Vs are under attack.
เยี่ยม ก็อ้อมๆหน่อย
Whatever that means.
mothership ปล่อย black hole แล้วเยี่ยม skill นี้มันจะหูบแล้วเข้าไปนะ ที่เราเคยเห็นในด่านก่อนหน้านี่แหละ
Squadron en route.
ด่านที่เล่นเป็นไวกิ้ง
Our S C Vs are under attack.
อ่ะที่ช่วยเหลือชาว บ้าน เข้ายาว ยามาโตะชาร์จไฟยิงปิดเกม ปิดเกมปิดเกมเรียบร้อยครับ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวจบยากนะครับ อ่ะขอบคุณมากที่มาสนุกสนานกันสำหรับด่านนี้
All right, clear. Grab that thing and set a course to rendezvous with Valeria.
เป็นอันเสร็จ พิธีนะครับ เรามาเอาของตัวนี้กลับบ้าน สายขโมยของดูดิ <laughs> เลยนอนมาหยิบเอาด้วยตัวเองเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่มาสนุกสนานด้วยกันนะสามสิบสองนาทีเป๊ะเลยเนาะขอบคุณมากแล้วก็ขอโทษทีที่ไม่ได้มาทำให้ดูบ่อยนะครับด้วยความที่อ่าผมเปิดใจตรงนี้เลยเนาะยอดวิวด้วยอะไรด้วยนะครับคนสนใจคนที่มาสนใจค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างยากนะครับเวลาทำก็ทำยากกว่าจะได้แต่ละคลิปมาที่มันสั้นๆแล้วก็แบบเล่นแล้วผ่านเลยแบบเนี้ยผมก็อัดหลายรอบนะครับหรือไม่ก็กว่าจะฝึกได้ก็หลายรอบเหมือนกันเนาะส่วนตัวไม่ได้ถนัดเกมสร้างฐานฉะนั้นก็อดใจรอหน่อยแล้วกันนะครับถ้ามีคนสนับสนุนแบบนี้ถึงมันจะไม่เยอะอะไรแต่ก็มีให้ดูแน่นอนนะครับไปเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้แค่นี้แหละสวัสดีครับอาจจะพูดเร็วหน่อยนะขออภัยนะฮะไม่ได้เล่นนานไม่ได้อัดนานตื่นเต้น